ตาดา ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะมารอพี่เซลล์นะครับ เราได้มีการทำการทำการ สั่งรถไว้
เจาะ เออ
<laughs> นี่คือรถยนต์คันแรกในชีวิตของเรานะครับ ที่เราเนี่ยดิวกับพี่เซลล์เขาไปนานมากๆแล้ว แล้วก็กำลังให้พี่เขามาส่งที่หน้าหอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่เราสั่งมาจะสวยขนาดไหน ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเลยนะครับ เรากำลังมายืนรอหน้าหอ ให้พี่เซลล์เขาขับรถมาส่ง แล้วก็เดี๋ยวจะจัดการตาม พิธีการต่างๆที่แม่เตรียมไว้ให้ แล้วก็ตื่นเต้นกับการขับรถครั้งแรกในชีวิต เออ ตาดา นี่คือ รถของเราเอง มาแล้ว ตาดา
ค่ะปิดประตูครบทุกบานนะคะ เวลาน้องจอดไม่ต้อง
ลองรถ
แล้วก็ เอ ซี เผื่อว่าเราเผลอกด
นี่ก็เป็นขั้นตอนของการส่งมอบรถนะครับ
ตาดา ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะครับทุกคน เรากำลังจะมาเริ่มทำพิธีกรรมที่แม่เรานั้นเนี่ย บอกไว้ว่าต้องทำอันดับแรกเลยก็คือ
ไหว้แม่ย่านางจ้า
การไหว้แม่ย่านางนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งกล้องให้บอยแล้วเราจะเป็นคนไหว้เพราะว่าเราจะเป็นคนขับรถก่อนในวันนี้ บอยยังไม่มี
ไปครับพี่
ใบขับขี่รถยนต์นะครับ
อืมต่อจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปในการ ทำเคล็ดจะเป็นโซนของข้างนอกแล้ว ต่อจากนั้นก็คือเอามะนาวนะครับ วางไว้ที่มุมรถทั้งสี่มุม เราจะใส่ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ เราให้โฟกเหยียบ ตามความเชื่อก็คือมะนาวมันจะเป็นสิ่งที่ขจัดความชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาในรถในก้าวแรกของรถนะครับ เอาไปใส่กันเลย
ตอนนี้เรากำลังให้บอยไปทำการวางมะนาว สี่ จุดนะครับ ที่อยู่ตรงล้อทั้งสี่ล้อของรถยนต์นั่นเอง เป็นการแก้เคล็ดนะครับ ก็เลยจะต้องเอามะนาวเนี่ยวางไว้ตรง สี่ จุดนะครับ ของล้อทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็เดี๋ยวเราขับรถทับไป ตอนนี้บอยกำลังจัดการอยู่ ว่าไง
เรียบร้อย
ถ่ายแก แกถ่ายฉัน
พร้อมขับไหม
อ่าฮะ
พร้อมขับไหม
อ่าฮะ
เหยียบเบรกก่อน แล้วก็ค่อยกด engine นะ
อ่าฮะ
นะฮะ เยี่ยม เหยียบเลย โอเค ขั้นตอนต่อไป <laughs> มันยังไม่จบนะครับทุกคน มันเป็นเคสที่บอกว่าให้ชนกล่องก่อน เพื่อบอกให้รถรู้ว่า เอ้ย เราชนมาแล้วนะ เราจะได้ ไม่ไปชนอะไรอีก เราก็เอากล่องตั้งข้างหน้าแบบนี้ ขับรถมาชน ขับมา แล้วก็ทำแบบเดิมที่ข้างหลังนะครับ ถอยมา โอเค ต่อจากนี้แกก็บอกกับรถว่าชนไปแล้วนะ ต่อจากนี้ไม่ต้องไปชนอะไรอีก
รถจ๋าตอนนี้เราชนแล้วนะครับอย่าไปชนอะไรอีกนะครับหลังจากนี้อันนี้เหรอ
เออ ใช่ เท่านี้ก็เป็นการทำเคล็ดเสร็จสิ้น แล้วก็อย่าลืมเก็บซากมะนาวด้วย
มาครับทุกคนตอนนี้เราทำพิธีกรรมต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสองคนจะเริ่มออกไปลองขับรถกันแล้ว ความจริงคือเราเพิ่งได้ใบขับขี่มาใหม่เลย ไม่ใหม่หรอกก็ได้มาสักพักแล้ว
ใช่
แต่ว่ายังไม่เคยลองขับรถคันแรกคันนี้นะครับ ก็จะมาลองดูกันว่าเราจะสามารถขับได้ไหม ตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนเลย แต่ว่ามีไปเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ใบขับขี่มาอย่างถูกต้อง ก็จะพยายามขับให้ปลอดภัยที่สุด แล้วก็จะไม่ทำให้คนบนท้องถนนเดือดร้อน เดี๋ยวเราลองขับไปคาเฟ่สักหนึ่งที่ดีกว่า มาดูกันนะครับว่าเราจะเดินทางกันยังไงใช้เวลานานขนาดไหน ไปกันเลยดีกว่าครับพร้อมไหม
ไป นี่คือการทดลองการใช้งานจริงนะครับ <laughs> นี่คือครั้งแรกหลังจากการออกรถมาแล้วก็เอามาลองขับจริงเลยนะครับ
ตกใจ
ไม่มีการซ้อมอะไรใดๆทั้งสิ้น
ขึ้นสะพานปะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านที่มีชื่อว่า อู หรือ
ใช่หรอ ใช่อู๋เหรอ
วูอะไรสักอย่าง อยู่ตรงสันกำแพงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร้านมันจะเป็นออกแนวแบบร้านอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้า
ใช่ มันจะ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
เออ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านมันจะเป็นญี่ปุ่นขนาดไหน
แต่ตอนเนี้ยฉันตื่นเต้นมากเลยอะ
ทางร้านจะมีเก้าอี้ให้เราเอาไปนั่งได้นะครับ ทุ่งหญ้า เออ
ทุกคนครับ เราอยากจะบอกว่าเราสามารถขับรถมาถึงที่นี่ได้เป็นครั้งแรกทั้งที่ขับรถยนต์มาคือเก่งอะเก่งวะ
เก่ง
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่มีชื่อว่า
ออนคาเฟ่
O O U อ่านว่า on ได้ใช่ปะ
ก็เขามีภาษาไทยบอกนะเมื่อกี้
อ๋อ เราอยู่กันที่ On Cafe นะครับ อยู่ที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ร้านก็จะตกแต่งเป็น feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม้ๆท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียวแล้วก็ต้นไม้สีเขียวแบบธรรมชาติ อย่าซูม เดี๋ยวจะโดน พี เอ พี ดี ไม่ได้ กฎหมายเขาแรงเด้อ นี่นะครับก็เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมาก็จะเป็นโกโก้ แล้วก็อันนี้เป็นชาเขียวนมของบอย ซึ่งเป็นชาเขียวไทย จ้าดาตอนนี้นะครับเราก็มาแวะคาเฟ่ที่สันกำแพงเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปตลาดคำเที่ยงกันไปแวะดูกระถางต้นไม้ให้กับคุณแม่นะครับ
อือฮึ
แม่บอกว่าฝากดูกระถางต้นไม้หน่อยเอากลับบ้านมาด้วยเพราะว่าแม่พ่อแม่ เพราะว่าแม่ซื้อต้นไม้มาไว้ที่บ้านใหม่เดี๋ยวเราจะแวะไปดูที่ตลาดคำเที่ยงกันว่าจะมีกระถางที่ถูกใจแม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปตลาดคำเที่ยงกันนะครับ
เปิดแมปตลาดคำเที่ยง เก๋ๆ
กำลังแสดงผลสำหรับตลาดคำเที่ยง
ไปเลยโซเฟอร์คนนี้พร้อมหรือยังครับ
ตื่นเต้นอะขับรถอีกแล้ว
ตอนนี้ถึงตลาดคำเที่ยงแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเนาะ
อ่าฮะรถติดมากเลย mission ต่อไปก็คือหากระถางเอาไปใส่ต้นไม้ที่บ้านกันนะครับ แม่บอกได้ไหมว่าอยากได้แบบไหน
แม่ให้ตาส่งรูปมาให้เป็นต้นยางอินเดียต้นเล็กๆไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีกระถางไซส์ที่พอดีไหม
อือฮึ
แต่ตอนนี้ก็คือทางไหนดีแล้วขวาปะ
ขวาก็ได้
มีไหมจ๊ะ
มอไซค์หนึ่งคัน ไปเลย
ทุกคนเราขับรถเก่งหรือเปล่าผู้ด่างน่ารักปะกระถางละเจ็ดสิบเอง
ถูกนะ เมื่อก่อนเราซื้อแพงกว่านี้อีก
ถ้าเอาไปแขวนไว้ที่บ้านน่าจะสวยปะ
เออมันน่าจะสวย
มาร์กไว้แล้วค่อยกลับมาดู เดี๋ยวไปดูกระถางก่อน
เดินไปอ่าร้านขายกระถางนะครับ เมื่อกี้ไปเดินแวะดูต้นไม้โอ้ยมอนสเตอร่าต้นใหญ่มาก โอเคถึงร้านขายกระถางแล้ว นี่คือกระถาง
ที่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าแม่อยากได้สีขาวสวยปะ
สวย เหมือนข้างในห้อง
อันนี้กี่บาทครับน่ารักไหม
สวยเด้อ นี่เรียบร้อยแล้วปะพี่เขาบอกว่ามันคือกระถางนางฟ้าไปละ กระถางนางฟ้าอันละร้อยยี่สิบ
กระถางนางฟ้าตอนนี้เราได้กระถางแล้วนะครับ สวยมาก
ใช่ แต่เหมือนฝนจะมาแล้วแหละ จังหวัดเชียงใหม่
<laughs> ไป mission complete ไว้มาดูเพิ่มเพราะว่าแม่น่าจะซื้อต้นไม้เพิ่มแหละ
<laughs> เออ
พวงมาลัยด้วย หลังรถรกมากเลยอะ นี่ อันนี้ก็คือรถที่เราสั่งมานะครับ ขอเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนแป๊บ เป็นรถคันแรกที่เราแบบว่า ตั้งใจมากๆในการซื้อมานะครับ หลังจากอายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว นี่ก็คือ Suzuki Swift GLX นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ ป้ายมือใหม่หัดขับนะครับ เมื่อกี้เราไป ขับมาแล้วแบบว่ากังวลมากๆ กลัวจะไปเป็นความเดือดร้อนให้คนอื่นบนท้องถนน แต่ว่าก็ กลับมาถึงที่โดยสวัสดิภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในนั้นเราทำอะไรกันมาบ้าง แต่ว่า ข้างนอกนั้นเรามีการแรปสติกเกอร์เป็นสีครีมวานิลานะครับ แล้วก็ทำหลังคาสีดำ ไปดูข้างในรถกันดีกว่า จึง นี่ก็คือข้างในรถนะครับ เห็นหน้าบอยด้วย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดอะไรนะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยเราทำเป็น อันนี้เปลี่ยนเป็นหนังนะครับ จริงๆเนี่ยเขาจะเป็นคิ้วโครเมียม เขาเรียกว่าโครเมียม และนี่ก็คือที่เราทำไปเมื่อเช้า พิธีกรรมต่างๆที่แม่บอกให้ทำ ติดกล้องหน้าเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ มีการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นหนังสีเดียวกันกับเบาะเลย แล้วเราก็เปลี่ยนเบาะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ให้เป็นสี ส้ม ไม่ใช่สีส้มนี่มันคือสีน้ำตาล
อืมอืมใช่
นี่ แบบนี้นะครับ สำหรับตัว GLX ที่เราชอบมากๆเลยก็คือเขามี Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอมาให้เลยไม่ต้องติดเพิ่ม ตัวนี้ก็เป็นฝั่งคนขับก็เปลี่ยนเหมือนกันหมดเลย นี่ก็มีช่องเก็บของแล้วก็เป็นเกียร์ ซี ที วี อะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้เราเปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยหมดแล้ว ตรงนี้ก็ ใส่มาเป็น ยางรองพื้นของ Swift ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเรามา เป็นเป็นคลิปที่ทำเพื่อ เพื่อแบบว่า
ฉลองความดีใจ
ฉลองความดีใจใช่ที่ที่เราเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นของขวัญแหละของขวัญครบรอบวัน ไม่ใช่ของขวัญครบรอบวัน เป็นของขวัญในอายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็หลังจากนี้ไปก็จะใช้รถอย่างระมัดระวัง แล้วก็จะขยันหาเงิน <laughs> กันเพิ่มอีกนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่ที่มองดูรถ Swift ไว้ก็คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปละกันที่ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับ แต่ว่า ให้ทุกคนเป็นการประกอบตัดสินใจดีกว่าว่าซื้อรถ Swift แล้วมันเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าเรื่องการขับขี่สำหรับเราที่ลองขับวันแรกแล้วก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็รู้สึกว่าปลอดภัยดี แล้วก็ขับง่ายขับสบายนะครับ หาที่จอดง่ายด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่
รถคันไม่ใหญ่นะครับ มีทุกอย่างพร้อมหมดเลยสิ่งอำนวยความสะดวกแอร์เย็นสบายมากๆ ยังไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Have a b o Day ของเราไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆไปฝึกขับรถสำหรับคันนี้กัน แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก แล้วก็รถคันนี้จะไปเที่ยวกับเราด้วยที่ไหนอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย <laughs> ไอ้บอยบอกนั่งสบายเลยทีนี้เพราะไม่มีใบขับขี่นะจ๊ะ
ร้อยแปดสิบก็นั่งได้จ้า
เออใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือบอยสูงร้อยแปดสิบนิดๆก็นั่งสบายนะครับ คนร้อยหกสิบนิดๆเหมือนกันกับเราก็สบาย
ปรับเบาะขึ้น
บ๊ายบาย